อ๋อ c'est quoi ça โอ้ย อะไรนี่เป็นเซอร์ไพรส์ให้พี่ให้เอลินเหรอคะ เอลินอลิน วันนี้เป็นวันเกิดน้องเอลินนะคะ เวเดลิน Bonjour ยายา ต้องบอกว่า merci maman merci ยายา อันนี้น้องเอลินเพิ่งตื่นนะคะ น้องเอลินเขาเพิ่งตื่น เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องเอลินสองขวบนะคะ เมื่อคืนแม่กับพี่แยมตอนตอนน้องนอนก็เลยมาเอ่อเป่าลูกโป่งจัดเล็กๆน้อยๆให้น้องนะคะ แล้วน้องเพิ่งตื่นแล้วก็ดีใจตื่นขึ้นมา เอลินดีใจไหมลูก ดีใจไหมคะ ดีใจไหม โอ้ยพังนะคะ <laughs> จะอยู่สภาพนี้ได้นานเท่าไหร่อืมอะไรคะอืมมีอะไร มีของให้เอลินด้วยเหรอคะ เป็นอะไรนะ เอลินมีของขวัญไหมวันเนี้ยอืมอืมพี่แยมทำอะไรให้เอลินนะโอ้ยชอบไหมคะลูกชอบไหม ชอบไหมอืมลองมันแตกใส่หัวนะ แตกใส่หน้านะ ชอบไหมลูก วันนี้วันเกิดน้องเอลินสองขวบใช่ไหมคะ Happy birthday น้องเอลินนะคะ อืมเอลิน เอลิน
Comme ça, comme ça. Ouais.
เปิดเลย แกะเลยไหนของขวัญเอลินอ่ะ
Oh, oh. Ah, bravo. Allez, lève-toi.
อ่ะแกะดูซิเอลินได้อะไรมั่งนะของขวัญน่ะวันเนี้ย
Non.
เอลิน แกะเลย
Là, là, comme ça.
ค่ะ
Là, là, allez, là. <laughs> Prends ton autre main. Allez, tire. Tire. C'est quoi, qu'est-ce qu'il y a là? Allez, tire. Ouais, tire, oui. Allez, fort. Allez, fort. Oh, oh. Où c'est Doudou?
อ๋อเป็นอะไรนี่เอลินมีหมีเน่าตัวใหม่แล้วลูก
Oh.
<laughs> เอ
Oh, c'est Doudou.
อ จุ๊บเขาสิจุ๊บเขาสิ
Hmm.
ชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบ ชอบเหรอคะ ไหนมีอีก มีอีกไหมคะ มีของขวัญอีกไหมคะ ขอบคุณค่ะมามองหรือยัง ขอบเขาไปอวดพี่แยมเขานะคะ
เอลินมีดูดู
อืมเขาไปอวดพี่แยมของขวัญ
Non, non.
อืมเขาเอาเขาได้ของขวัญแล้วเขาก็เอาน้องเขาไป เอาไปเล่นของเล่นรอแล้วนะคะ มาเอาอีกเร็ว
Oh, oh, c'est encore là. Oh là.
Allez, regarde ça. Regarde ça.
คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กเนาะ สมัยแม่อุ้นนะไม่มีหรอกของขวัญนะวันกงวันเกิดไม่มีของขวัญหรอก วันเกิดก็ไม่ได้จัดเค้กก็ไม่ได้เป่า พอมาสมัยนี้หืมเด็กเห็นของขวัญแล้วดีใจได้แกะของขวัญเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ น้องเอลินเขาก็ได้ของขวัญไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ของขวัญเยอะมาก ของเล่นเยอะมากจนไม่มีที่จะเก็บแล้ว อะไรเอามาโชว์มองหน่อยค่ะ เอลินหันหน้ามาหาแม่หน่อย ไหนเอามาให้แม่หน่อย อ๋อเขาเขาได้ดูดูเขาได้ดูดูแล้วเขาไปโชว์แต่พี่เขาเขาไม่โชว์แม่เลย
Attends, on va enlever. C'est non, n'arrache pas. Hein.
ได้อะไรลูก คนสวยได้อะไร ได้นกเป็นจิ๊บจิ๊บเหรอคะ ได้จิ๊บจิ๊บหืมอ้าวแล้วไปเหยียบจิ๊บจิ๊บแล้วทีนี้เอาไม่เห็นค่าแล้วตื่นเต้นตั้งแต่ตอนแกะ อ่ะไปหาอีกแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงถุงแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Eline.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Elin.
Allez, tu souffles?
เป่า
Allez.
เป่าแรงๆหนึ่งสองสามเป่าเป่า
Un, Ouais, bravo, bravo,
เก่ง
C'est bien, c'est bien, bravo.
Ah non, pas encore. Hein.